แรงนะครับแม่แรงของท่านเมื่อผ่านไปหลายปีรั่วนะครับ รั่วถ้ารั่วตรงกระบอก ท่านก็เปลี่ยน ถ้ารั่วตรงกระบอกท่านก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนซีลกระบอกนะครับ <coughs> ซีลกระบอก ก็อย่าลืมว่า เปลี่ยนซีลกระบอกแล้วก็จะมี ซีลคอหน้าไอ้ซีลคอหน้ามันบางรุ่นก็มี2ตัวนะถ้าไม่รั่วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ แต่ส่วนมากก็ถอดมาถ้ามันเริ่มสึกก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ เมื่อเปลี่ยนทุกอย่างแล้ว เปลี่ยนซีลกระบอกมันไม่รั่วนะ แล้วก็มันไม่มีแรง เติมน้ำมันเสร็จไม่มีแรงครับก็คือ ส่วนมากจะเกิดจากตัวนี้นะครับตัวแอดจัสนี้ เราไล่น้ำมันนะครับ เติมแล้วก็โยกไล่น้ำมันให้เต็มล้นนะล้นช่องนี้แล้วก็ขัน แล้วก็ช่องนี้ล้นก็ขัน แต่ช่องนี้ เนี่ยไอตัวเนี้ยนะ เราต้องอัดให้แน่นเลยนะครับ แต่เราไล่ก่อนไล่น้ำมันตัวนี้ให้ล้นนะครับ ไล่น้ำมันตัวนี้ให้ล้นก่อนนะครับ ให้ล้นแล้วก็ปิดแล้วโยกไล่น้ำมันตัวนี้ให้ล้นทะลักออกมานะบางทีก็จะมีเศษฝุ่นเศษอะไรมันก็จะล้นทะลักออกมานะ แล้วก็ตัวนี้ต้องขันให้แน่นนะให้แน่นสุดเลยครับ กำลังก็จะได้มาเต็มนะ ถ้าตัวนี้ไม่แน่นนะครับหรือว่ามีระยะลูกปืนมันก็จะทำให้รั่วได้นะครับอันนี้ก็โยกนิดเดียวก็ขึ้นนะ โยกนิดเดียวครับมีกำลังมหาศาลเลยนะ แล้วต้องดูนะครับเพราะ ซีลกระบอกซีลกระบอกอย่าให้รั่วนะครับเพราะแต่ถ้าแกนสึกมากเราก็ มันจะซ่อมไม่ได้นะครับถ้าแกนเป็นตามดแกนมันสึกมากเราก็จะซ่อมไม่ได้ แต่ก็ลองไล่ดูก่อนนะครับ เติมน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนพวก โอลิงเนี่ยครับอย่าให้มันรั่วมากเปลี่ยนพวกโอลิงนี่ บางทีมัน ตัวใหญ่ไม่มีขายนะครับเราก็จะเอาตัวอ้วนใหญ่กับตัวเล็กซ้อนกันไม่ให้มันขยับนะครับ ไม่ให้มันขยับแล้วก็ไล่น้ำมันทีละช่องนะ โยกจนล้นทีละช่องก็ปิดโยกทีล้น ให้มันล้นทะลักเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีเศษเราไม่ต้องถอดล้างอะไรมันจะเศษพวก มันจะมีคราบเศษ ลูกยางเศษเทปพันเกลียวมันจะหลุดออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็ไล่โยกๆมันก็จะดันออกมานะครับดันออกมา แต่ช่องนี้นะครับต้องขันให้แน่นสนิทเลยนะครับ กำลังก็จะมานะครับบางคนก็โยกไม่มีกำลัง ก็ต้องดูลูกปืนนะครับถอดลูกปืนลูกปืนอะไรสึกก็จะเปลี่ยนเม็ด ลูกปืนนะครับเปลี่ยนเม็ดลูกปืนนะอาจจะเป็นตามดนะครับบางทีก็บางรุ่นมีสปริงก็สปริงล้าแล้วก็ หาอะไรค้ำหรือก็เปลี่ยนสปริงให้มันยัน ให้มันแข็งหน่อยนะครับ ก็จะขึ้น แรงนะครับตัวนี้สำคัญมากครับตัวนี้ ซ่อมบางคนซ่อมแล้วซ่อมอีก ไม่มีกำลังครับ ขันตัวนี้แน่นสุดเลยนะครับ แน่นให้สุดๆ แค่นี้แล้วขึ้นได้เลยครับ ขึ้นมีกำลังมหาศาลเลยนะครับนะแปลกนะตัวนี้นะสำคัญมาก